คาถาหลวงปู่หงษ์ท่องแค่สามคำชีวิตดีขึ้นทันตา
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงพระคาถาของสายวิชาหลวงปู่หงษ์นะครับซึ่งเป็นพระคาถาที่สั้นๆนะครับขอพรเนี่ยก็ได้ผลนะครับแต่ละบทเนี่ยก็ล้วนแต่มีความหมายที่ลึกซึ้งต่างๆนะครับพระคาถาหัวใจในสายวิชาหลวงปู่หงษ์เนี่ยมีเยอะนะครับแต่ว่าก็จะเอามาสั้นๆนะครับ อย่างบทที่หนึ่งเนี่ยก็คือนะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ ปะจะขะ นะเมติ หรืออีกบทหนึ่งนะครับนะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ นะเมติ ปะจะขะ อันนี้เนี่ยเป็นพระคาถาที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับเพราะว่า มักจะมีกำกับบนวัตถุมงคลหรือพระเครื่องของหลวงปู่แทบทุกชิ้นนะครับเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าพระคาถานี้เนี่ยเป็นพระคาถาที่สามารถใช้ท่องเพื่อปลุกเสกสิ่งของได้ใช้เพื่อเป็นอารมณ์กรรมฐานก็ได้นะครับหรือใช้สำหรับการขอพรต่างๆก็ได้นะครับเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยท่านว่าดีร้อยแปดประการตัวคาถาแต่ละบทเนี่ยจะมีความสำคัญอยู่เช่นนะโมพุทธายะ นั่นก็เป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็ได้แก่พระกกุสันทพุทธเจ้า องค์ที่สองก็คือพระโกนาคมพุทธเจ้าองค์ที่สามก็คือพระกัสสปะพุทธเจ้า องค์ที่สี่ก็คือพระโคตมะพุทธเจ้าหรือพระสมณโคดมนะครับที่เป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันและองค์สุดท้ายนะครับองค์ที่ห้าก็คือพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้านะครับซึ่งจะมาบังเกิดในอนาคตกาลพุทธันดรข้างหน้านะครับเมื่อตั้งต้นด้วย ห้าคำนี้เนี่ยนะโมพุทธายะเนี่ยพุทธคุณต่างๆเนี่ยจะดีขึ้นหมดนะครับ นะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะอันนี้เนี่ยเป็นบทที่ใช้เสกของป้องกันอาวุธป้องกันภัยต่างๆนะครับสามารถภาวนาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้เพราะการระลึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นบุญนะครับยิ่งภาวนาบ่อยๆเนี่ยถือว่ายิ่งดีมาก ปะจะขะอ่าบทนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับปะจะขะเนี่ยจริงๆสวดแค่สามคำนี้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่มีเวลาน้อยนะครับปะจะขะเนี่ยถือว่าเป็นบทสำหรับขอพรขอโชคลาภจากเทพพรหมเทวดาเทพเจ้าเซียนทั้งหลายกุมารทองพระจันทร์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับโดยบุคคลที่ภาวนาคาถาบทนี้เนี่ยต้องภาวนาด้วยความไม่โลภนะครับในใจเนี่ยคือต้องภาวนาให้ใจเราใสสะอาดแล้วจึงขอพรนะครับเมื่อเราทำได้บ่อยๆเนี่ยก็จะมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตการค้าการขายก็ดีขึ้นนะครับสำหรับบางคนที่สวดแล้วเนี่ยอาจจะฝันถึงโชคลาภหรือหนทางการเสี่ยงโชคก็มีนะครับในระหว่างที่สวดเนี่ยควรจะทำใจให้สงบอย่างเดียวนะครับอันนี้แนะนำเวลาสวดมนต์เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยสวดแล้วต้องเห็นผลสวดแล้วตื่นมาคืนนี้คืนนี้ก่อนนอนฉันต้องเห็นตัวเลขอ่ะหลายคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะว่าเฮ้ยสวดบทนี้ฉันต้องเห็นตัวเลขเฮ้ยสวดแล้วเราต้องถูกหวยนะครับตอนสวดเนี่ยยังไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นนะครับตอนสวดเนี่ยจิตใจจดจ่อเป็นสมาธิอยู่กับบทสวดมนต์นะครับ ต่อมานะครับอีกคาถาหนึ่งก็คือนะเมตินะครับนะเมติเนี่ยถือเป็นคาถาหลักของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเลยเพราะว่าพระแม่ธรณีเนี่ยเป็นเทพที่ผูกพันกับหลวงปู่ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับหลวงปู่เนี่ยท่านเคยเล่าว่าเจอผู้หญิงร่างกายกำยำผิวคล้ำนะครับมาดักไล่จับท่านที่ยังเด็กที่หน้าป่าช้านะครับพอจับได้เนี่ยก็จะให้ดื่มนมจากอกนะครับเป็นต้นมานับจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้วิชาจากพระแม่ธรณีอยู่เสมอๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดพระแม่ธรณีตะกรุดกันโลกนะครับนะเมติเนี่ยแปลว่ายอดน้ำนมของแม่พระธรณีเป็นคาถาที่แทนความเมตตาอันไม่มีประมาณนะครับของมารดาต่อบุตรและต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนะครับถ้าคุณภาวนาเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นเมตตามหานิยมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทำให้ เรานั้นเนี่ยมีใจเหมือนพระแม่ธรณีเนี่ยไม่เรียกว่าจะเป็นใครนะครับเป็นคนดีเป็นคนเลว คือทุกคนก็อาศัยอยู่บนพื้นดินเดียวกันนะครับบุคคลที่สวดบทนี้แล้วพยายามทำใจให้ผ่องใสอยู่เสมอเนี่ยมีแต่ความเมตตากรุณาต่อกันนะครับดุจดังพระแม่ธรณีทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงนะครับเมื่อเราภาวนารวมทั้งสามบทจนใจใสสะอาดแล้วเนี่ยคุณจะเป็นบุคคลที่มีเทพพรหมรักษามีเทวดาคุ้มครองจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะค้าขายก็ซื้อง่ายขายคล่องนะครับหลวงปู่หงษ์เนี่ยท่านเรียกว่าคาถาหงแก้วสารพัดนึกนอนแล้วเนี่ยก็ปัญญาปลอดโปร่งแล้วก็โปร่งใสนะครับหลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินล้านนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่บุญบารมีแล้วก็ วาสนาของผู้ที่สวดคาถานี้ด้วยนะครับเมื่อระลึกความดีของพระพุทธเจ้า พระพรหมเทวดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้มากเนี่ยเมื่อเราละจากโลกนี้ไปเนี่ยย่อมอุบัติณสุคตินะครับอาจจะเป็นสวรรค์หรือที่ที่สูงกว่านั้นนะครับและเมื่อภาวนาจนขึ้นใจเนี่ยก็สามารถต่อยอดไปถึงขั้นฌานสามารถเป็นเทพพรหมได้นะครับดัง ที่ครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติมาแล้วนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ย ก็เป็นคาถาของสายหลวงปู่หงษ์นะครับก็ใครสะดวกอันไหนก็ สวดอันนั้นนะครับถ้า จะเน้นเรื่องโชคลาภการทำมาค้าขายเนี่ยก็สวดปะจาขะนะครับแค่สามคำนะครับขอให้เราตอนสวดเนี่ยจิตใจตั้งมั่นก็พอนะครับถ้าจะเน้นเมตตามหานิยมนะครับต้องนะเมตินะครับก็อันนี้เป็นสรุปสั้นๆให้อีกทีนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเครียดเข้าไปก็มานะครับถ้าเน้นค้าขาย ปะจาขะนะครับถ้าเน้น เมตตามหานิยมก็คือนะเมตินะครับก่อนสวดเนี่ยพยายามระลึกถึงพระรัตนตรัยคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพพรหมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ คือสวดแค่สามคำเท่านั้นนะครับ จะเป็นที่รักของมนุษย์เทวดาแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับทำอะไรเนี่ยก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆนั่นเองโอเคก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสวัสดีครับ